ฮาย สวัสดี วันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์สุโขทัยนะครับ พบกับพวกเราอีกแล้ว พาลูกเที่ยว วันนี้เราพาเด็กๆ มาเที่ยวกันที่สวนสัตว์สุโขทัย หรือชื่อเรียกอีกอย่างว่าสวนสัตว์สนามบินนะครับ เราไปกันเลย ไปดูซิมีสัตว์อะไรกันบ้าง ค่าบริการนะครับ ผู้ใหญ่คนละ 100 บาท เด็กคนละ 50 บาทนะครับ ผู้สูงอายุฟรี มาถึงจุดชำระเงินเราก็ไปจ่ายตังค์กันเลยนะครับ เราไปดูซิมันจะมีอะไรให้เราดูบ้าง ไปกันเลย เข้ามาถึงเราก็ไม่รอช้าเลยนะครับ ไปซื้ออาหารให้ยีราฟกับม้าลายก่อนเลย น้องแพงไปซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปลุยให้อาหารกันเลย จัดให้มันไปหนึ่งกรวบ ดูซิไอ้คอยาวๆ มันเนี่ย เสร็จแล้วก็ลองไปให้ม้าลายอีกหนึ่งกรวบ อ่ะ ที่ไหนได้ให้ยีราฟก่อน ให้ยีราฟเสร็จก็ไปให้ม้าลายต่อ หลังจากให้อาหารยีราฟและม้าลายเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ เราก็เดินออกมาทางขวามือนะครับ ทางขวามือเนี่ยจะมีกวางให้ดูเยอะแยะมากมายเลย มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์เลย มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย แต่ไม่รู้กวางพันธุ์อะไรเหมือนกันนะครับ ตัวมันจะมีจุดๆๆๆ แต่เขามันก็ยาวอยู่นะ ก็มีอาหารให้เหมือนกันนะครับ ไปซื้อหญ้ามา หญ้าก็กำละ 20 บาท ก็เอามาให้อาหารน้องกวางกัน มาถึงเด็กๆ ก็สนุกสนานกันใหญ่เลย ช่วยกันให้อาหารน้องกวางกันใหญ่เลย แต่ละคนสนุกกับเขาเลย ท่านพ่อก็เข้ามา ไหน ขอลูบหัวมึงหน่อยสิ มึงเป็นกวางพันธุ์อะไรวะเนี่ย ไหน ขอลูบนิดนึงนะ มันก็เชื่องนะครับ ก็ยอมให้ลูบหัวเหมือนกัน แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ควรสัมผัสสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะครับ อันนี้ก็แนะนำหนูๆ น้องๆ ด้วยนะครับ หลังจากให้อาหารน้องกวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินเข้าไปดูด้านในกันต่อเลย ลูกสาวก็ชี้ให้ดู นั่นพ่อนกอะไร ก็ไม่รู้นกอะไรเหมือนกันนะครับ มันเป็นสีแดงๆ สวยเลยครับ เหมือนเขาเอาสีสเปรย์ไปพ่นมันไว้เลยนะครับ แต่ก็สวยงามแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งครับ ทุกคนลองดูนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะครับ มันแปลกตาดี อ่ะหลังจากดูนกตัวสีแดงๆเสร็จก็เดินเลยต่อเข้าไปข้างในครับ เอ๊ะไปดูซิอะไรมันอยู่ในกรง เอ๊ะอะไรมันอยู่ในกรงกระจก อ๋อ นี่มันตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ หัวเหมือนอูฐ ตัวเหมือนแกะ เขาเรียกอะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยทีนะครับ
แต่มันก็น่ารัก
ตัวเล็กๆน่ารักดี เหมือนอูฐแคะยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ เราไปต่อกันเลยครับ ไปดูตัวต่อไป อันนี้มันคาบิบาร่านะครับ ก็เหมือนหนูยักษ์ก็นอนอยู่ตัวเดียวนะตรงกรงเนี้ย อ่ะ ไปต่อกันเลย เดินเข้าไปต่อข้างในครับ มีสัตว์มากมายหลายชนิดเลยนะครับ มีให้เราดูเยอะแยะเลย เยอะมาก เดินจนเมื่อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเดินเรามีรถกอล์ฟให้เช่านะครับเขามีรถกอล์ฟให้เช่านะครับ ค่าบริการคันละ 300-500 บาทนะครับ อ่ะมาดูเต่ายักษ์นะครับ นี่เต่ายักษ์ชื่อเต่าอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ตัวใหญ่มากนะครับ นอนเรียงรายกันหลายตัวเลย ก็สวยอยู่นะครับ อ่ะเดินต่อเข้าไปข้างในเลยนะครับ มันเดินไปได้เรื่อยๆเลยครับ ต้นไม้เยอะครับ ไม่ร้อนครับ เย็นดี อ่ะเดี๋ยวลองส่องมันดูได้นี่มันตัวอะไร อ๋อ นี่มันตัวจิงโจ้แคะนะครับ ก็เป็นจิงโจ้เลยแต่ว่าตัวเล็กมาก น่ารักนะครับ เขาเรียกจิงโจ้แคะ ก็ถือว่าสวยดีน่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็นเต่าอีกหนึ่งกรงนะครับ แต่ทางนี้จะตัวใหญ่หน่อยนึง เราก็เดินต่อเข้าไปข้างในนะครับ ไปดู
ลิงกระรอก
มาเราก็มาดูกรงนี้นะครับ ลูกชายบอกว่ามันคือลิงกระรอก ดีใจนะครับ เหมือนได้เจอเพื่อนกันนะครับ แต่ก็น่ารักนะครับ ตัวเล็กๆ น่ารักมากเลยนะครับ มีชื่อว่าลิงกระรอกนะครับ ไปเดินเข้าไปดูข้างในต่อนะครับ โอ้นี่เรามาเจอเม่นนะครับ เม่นตัวใหญ่มากเลยนะครับ เม่นที่นี่ก็คือสมบูรณ์อ้วนตัวใหญ่ แล้วที่ก็มาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ น่ารักดีนะครับ หน้าตามตลกมากเลยนะครับ ดูนะครับ เหมือนเห็นมันแสดงหนังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าน่ารักนะครับ สวยดี แล้วมันก็วิ่งตลกดีนะครับ ลูกชายชอบมากเลยนะครับไอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ลูกชายไปถ่ายรูปคู่ด้วย ลูกชายบอกชอบมันน่ารักดี อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับอันแน่ชอบเลยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนึง มันก็มาให้ถ่ายรูปด้วยนะครับโผล่มาให้ถ่ายรูปตรงห้องกระจกนะครับ น่ารักดีเหมือนกัน ไปเราไปดูต่อเลยครับ มันก็มี เป็นลิงเหมือนกันนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนลิงนะครับ แต่ผมก็จำชื่อได้ไม่หมดนะครับ เพราะไม่ได้จดชื่อมา แต่ก็มีลิงหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็นลิงเผือกนะครับ อันนี้น่ารักนะครับ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสน รู้สึกจะอยู่แบบ นิ่งๆนะครับ ไม่เหมือนลูกชายผมเลยครับชายผมดื้อกว่าอีก ไปครับลุยกันไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับ มีสัตว์นานาชนิดให้เราดูเลยครับ นี่ก็เป็นคล้ายๆชะนีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นชะนีพันธุ์อะไรนะครับ ลูกชายก็เอารถไปจอดใกล้ๆ มันจะคว้ามือไปกัดซะแล้วนะครับ นั่นแหละครับ เจอพวกเดียวกันแล้วก็จะตื่นเต้นหน่อยนึง นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ นี่เขาก็จะเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าบ้านเราก็ดูคล้ายๆอีเห็นนะครับผมว่ามันน่ารักดีสวยดีแปลกตาดีนะครับ เป็นของสัตว์เมืองนอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเมอร์รี่หางแหวนนะครับเพราะเคยเห็นหลายครั้งแล้วว่าหน้าตามันตลกดีนะครับ หางมันสวยดีมากเลย ไปเดินต่อไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้นะครับมองไกลๆผมคิดว่ารูปปั้นเลยนะครับ แรกนึกว่ารูปปั้นนะครับ ถ้ามันไม่ขยับนะครับเหมือนรูปปั้นตามสวนสาธารณะเลยนะครับ สวยมากครับแต่มันก็นิ่งมากเลยนะครับ ถ้าไม่ขยับตัวนี่นึกว่ารูปปั้นเลยแหมทำรูปหัวใจให้เราดูด้วย น่ารักมากเลยนะครับ นกชนิดนี้ ไปครับยาวไปครับต่อไปเรื่อยๆเลยเดินมาเรื่อยๆก็ อันนี้เป็นจระเข้ด่างนะครับ ตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับ จระเข้ด่าง โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ นกกระจอกเทศนะครับมาพามาดูนกกระจอกเทศสักหน่อยหนึ่ง เด็กๆก็มาดูแต่ไม่กล้าเข้าใกล้มากนะครับ กลัวมันจะจิกหัวเอาเลยไม่กล้าเข้าไปใกล้มันมากสักเท่าไหร่นะครับ ไปครับต่อกันไปเลย นี่ก็มาเจอ แพะนะครับ แพะก็มีให้อาหารนะครับ อยู่โซนทางหลังเลย เด็กๆก็ชอบมากเลยนะครับ เอาอาหารมาให้เลย แพะเชื่องมากครับ มีหลายตัวเลยครับ มีหลายรุ่นหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับ ลูกชายกับลูกสาวมาทีไรก็ชอบมาให้อาหารตรงนี้ครับ เพราะมันน่ารักดีแล้วมันก็เชื่องครับ ลูบหัวได้จับคางได้นะครับ มันดูน่ารักดี ดูแล้วแม่ผมจะเอากลับบ้านแล้วนะครับแม่ผมเขย่าเขาแล้วจะเอากลับบ้านแล้วครับ ดูครับดูครับเอาแล้วเอาแล้วไปครับไปต่อเรื่อยๆเลยครับ ตรงนี้จะเป็นสิงโตเผือกนะครับ เป็นสิงโตขาวนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ แต่มันไกลไปหน่อยก็ได้เห็นไม่ชัด ติดกับสิงโตก็จะมีเสือนะครับ มีเสือให้ดู เป็นเสือโคร่งนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ แต่เราไม่สามารถจะเข้าไปใกล้มันได้มากนะครับ เพราะมันอันตรายนะครับ ใครมาก็ต้องเดินอ้อมมาดูแล้วก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ดูแลบุตรหลานของทุกท่านด้วยนะครับ ระวังด้วยมันอันตราย ไปครับไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ หลังจากดูเสือเสร็จ เราก็ไปดูกวางนะครับ นี่เป็นกวางอีก
คาปิบาร่า
หนึ่งชนิดนะครับเขาใหญ่มาก
มีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์คือสูญพันธุ์ไม่ยากสูญพันธุ์ยาก
เดินมาเรื่อยๆนะครับโซนนี้ก็จะเป็นคาปิบาร่านะครับ อยู่โซนนี้เยอะมากเลยนะครับ จากฝั่งข้างหน้ามีแค่ตัวเดียวนะครับ แต่เขาจะมาไว้ข้างหลังนะครับ เยอะมากเลยครับ เหมือนหนูยักษ์นะครับ น่ารักดีนะครับ ลูกชายชอบมากเลยบอกจะเอากลับไปเลี้ยงบ้านสักตัวนึง เดินมาเรื่อยๆนะครับ โซนนี้ก็จะเหมือนคาปิบาร่าผสม อะไร จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอ วัวหรือควายสักอย่างนะครับ ที่เขาใหญ่มากๆเลยนะครับ เหมือนเคยเห็นในสารคดีของแอฟริกานะครับ เป็นเขาแบบใหญ่มากและยาวมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ แต่ก็อย่าไปเข้าใกล้มากนะครับ ก็อันตราย บอกหนูๆน้องๆที่ไปเที่ยวเลยนะครับ ดูแลตัวเอง เพราะว่าสัตว์บางชนิดก็อันตรายนะครับ เดินไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ไปเจอนกนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็น่ากลัวอยู่นะครับ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้มากสักเท่าไหร่ โอเคครับ สุดท้ายนี้เราเดินกันจนทั่วเลยครับ ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ไปกันก่อนนะครับ แต่มีโอกาสหน้าจะมาใหม่นะครับ สวนสัตว์สุโขทัยหรือว่าสวนสัตว์สนามบินนะครับ ใครมีโอกาสลองไปเที่ยวดูนะครับ สัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลากหลายนานาชนิดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พาลูกเที่ยวนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ